สวัสดีค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ครูได้นำไหมที่เหลือๆนะคะ มา ต่อดอกเป็นเสื้อ วิธีต่อดอกทางเดียวหรือหลายทาง ครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ใครจะทำเป็นผ้าคลุมเตียง ผ้าคลุมโต๊ะก็ได้นะคะ แต่ครูได้นำมาทำเป็นเสื้อด้วย ก็จะออกสไตล์แนว อะไรอะวินเทจวินเทจหรือแนวอะไรนะคุณ โบราณโบราณอะคุณชบาเหรอ ย้อนยุคอะนะคะ สามารถเอาไปถักใส่ได้นะ ถ้าใครที่มีด้ายเหลือๆนะคะ ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่ง เราจะมาดูกันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ครูได้สอนไปแล้วว่า ลักษณะของการต่อดอก ไม่ว่าจะเป็นการต่อดอกด้านเดียว หรือการต่อดอกมากกว่า1ด้านนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ครูก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลย นะคะ ความกว้าง อันนี้ความกว้างนะ ความกว้างแล้วก็ความยาวนี่เป็นที่ต้องการของเราเลย ลักษณะของเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวใส่โคร่งๆ ฉะนั้นว่าให้คุณถักตัวใหญ่ๆไว้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่ารอบอกเรา 42 เราก็ถักสัก 44 นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อที่พอดีตัว ก็อาจจะถัก 43 หรือ 42 เลยก็ได้นะ เวลาถักนะคะ เวลาทำงานทุกครั้งทำแล้วลองสวมดูนะคะ ต้องลองสวมก่อนว่าโอเคหรือไม่โอเคนะ ถ้าสมมติว่าคุณพอใจอยู่ที่ตรง ความหลวมหรือความพอดีขนาดไหนนะคะ เราก็หยุดอยู่ที่ตรงนั้นแล้วทำขั้นตอนต่อไป จากที่เราได้ความกว้างความยาวของตัวเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำ2ผืนเหมือนกันนะคะทำ2ชิ้นเหมือนกัน ครูก็จะต่อความยาวแขนออกมาเลย นะคะ อันนี้ก็จะต่อความยาวแขนออกมาเลย ถ้าใครอยากได้แขนกว้างๆก็ต่อจำนวนดอกที่มันเยอะ นะคะ เสื้อตัวนี้เป็นลักษณะของการต่อดอกแล้วการทำแบบง่ายๆ เราก็จะทำแบบนี้ออกมาเป็น2ชิ้น นะคะ อันนี้ต่อแขนมาเลย อยากได้ความยาวของแขนแค่ไหน อยาก ได้ความกว้างของแขนแค่ไหนนะคะ ใครอยากได้ปีกค้างคาวปีกนกก็ทำต่อออกมาเลย นะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่2ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่3กัน หลังจากที่เราทำแบบนี้ออกมาเป็น2ชิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการรวม2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันตรงช่วงแขนนะคะ โดยวิธีต่อดอกเพิ่ม นะคะ ครูจะต่อดอกเพิ่มเชื่อม2ชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราจะมาเชื่อมนะคะ ทีนี้เราครูจะให้ดูว่า เราจะเชื่อมจากด้านนี้ซึ่งเป็นปลายแขน นะคะ หรือจะเชื่อมจากตรงช่วงคอนี้ก็ได้ เอาตามถนัดนะคะ เราถนัดตรงไหนเราก็เชื่อมตรงนั้น เช่นเดิมนะคะเราก็ต้อง ถักโซ่5ไปก่อน1รอบ ถักโซ่5มา1รอบก่อนนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่5วนได้1รอบนะคะแล้วก็เราก็ ทำดอกเล็กๆมานะคะครึ่งหนึ่งโซ่5 1 2 3 4 5หยิบไอ้ด้านที่จะเชื่อมมา ด้านนี้เราก็จะเชื่อมปกติก่อนนะคะ อันนี้คือด้านที่เราเชื่อมชิ้นแรกนะคะ ทีนี้ชิ้นต่อไปด้านนี้ไม่ใช่ชิ้นต่อไปสิด้านนี้นะคะด้านนี้เรายังไม่ได้เชื่อมยังไม่มีตัวเชื่อมมาถึงตรงนี้นะ ถักตามครูมาเลยนะคะ มาดูนะคะ ทีนี้ก็จะ เราก็จะต้องเชื่อมตัวนี้ติดกัน เอาให้ถนัดถนัด แป๊บหนึ่ง ย้ายมาข้างนี้ จะบอกว่าถ้าใครที่เป็นมือเก่าอยู่แล้วดูครูแป๊บเดียวก็จะเป็นนะคะ แต่สำหรับมือใหม่ ก็จะงงๆนิดนึง มือใหม่ย้อนวีโอดูนะคะ แต่ถ้าเป็นมือเก่าครูเชื่อแน่ว่า คุณทำได้ ก็กลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ซะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีเชื่อมแขนจนถึงช่วงบ่านะคะ เราจะเชื่อมอย่างนี้ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าเราจะถักดอก เราจะถักโซ่5 1รอบเหมือนเดิม แล้วเราก็ถักมาครึ่งหนึ่ง นะคะ ถักดอกเล็กๆมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็โซ่5หยิบตัวที่จะต่อมา ดูช่วงนี้เป็นหลักนะคะ มันกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ โซ่สอง เชื่อมมานี้ โซ่สอง มานี้ แล้วก็จะเชื่อมเราจะเชื่อมปกตินะคะ คราวนี้มาดูดอกนี้นะคะ ดอกนี้พอเราเชื่อมตรงนี้แล้ว มันก็จะมาให้เราเชื่อมตรงนี้อีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องมาเชื่อมตรงนี้อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเรามาดูลักษณะการเชื่อมของดอกที่2นะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ดอกที่3ก็จะเหมือนกัน ดอกที่3ที่4ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ เชื่อมด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3นะคะ